สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ช่องออกัสครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนเพื่อนๆถักผ้าพันคอค่ะ จะใช้ไหม cotton นะคะ เป็น soft cotton นะคะ ขนาด 4 พาย แล้วก็เข็ม Crochet 5/0 นะคะ หรือว่าขนาด 3.0 มิลลิเมตรค่ะ วันนี้เราจะใช้สีน้ำตาลนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะประยุกต์ใช้ไหมอะไรก็ได้นะคะที่มี หรือจะใช้แบบเดียวกันก็ได้นี้นะคะ ส่วน pattern นั้นความกว้างความยาวก็ปรับได้ตามใจชอบนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยโซ่นะคะ ทั้งหมด 67 โซ่ค่ะ นี่นะคะ ได้ความยาวแล้วนะคะ ทั้งหมด 67 โซ่นะคะ แล้วก็เราจะขึ้นโซ่1นะคะ แล้วก็ทำ double crochet ไม่ใช่ค่ะ ทำ single crochet นะคะ ไปตลอดทั้งแถวเลยค่ะ ทำ single crochet 1แถวเลยนะคะ นี่นะคะ พอเราทำ single crochet ทั้งแถวนะคะ 1แถวนะคะ ลักษณะที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นแถวต่อไป เราจะขึ้นโซ่3ค่ะ โซ่3แล้วนะคะ พลิกชิ้นงานกลับมา แล้วก็ทำนะคะ double crochet 1ครั้ง แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักโซ่ไป8ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ครั้งนะคะ แล้วเราก็ข้ามไป9หลักค่ะ 9 โซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เราลงช่องที่10นะคะ ทำ double Crochet ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักโซ่ 5 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วเราก็ลงที่ช่องถัดไป ทำ double Crochet นะคะ แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็ถักไป8โซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ แล้วเราก็ข้ามไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ลงช่องที่10นะคะ ลงช่องที่10แล้วเราก็ทำ double Crochet 2ครั้ง แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักไปอีก8ค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ เราก็ข้ามไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ลงช่องที่10นะคะ ก็ถักโซ่ 5 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วเราก็ลงที่ช่องถัดไป 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แบบนี้นะคะ เราก็ถักไป 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบบนี้นะคะ 1 2 3 4 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 นี่นะคะ ลักษณะที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ขึ้นโซ่3 1 2 3 พลิกกลับมา แล้วเราก็ทำ double crochet 1ครั้ง นะคะ แล้วเราก็ถักโซ่ไป 6 1 2 3 4 5 6 นะคะ พอเราถักโซ่ 6 แล้วนะคะ เราก็จะทำ double crochet ลงในช่องนี้นะคะ ทั้งหมด 8 ครั้งค่ะ 8 ครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะถักโซ่ไปอีก 6 1 2 3 4 5 6 นะคะ แล้วเราก็จะไปลง ที่ช่องนี้นะคะ ลงที่ double crochet หลักละ 1 อันนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งแถวนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แถวต่อไปเราขึ้นโซ่3เหมือนเดิม พลิกกลับมา แล้วเราก็ ทำ double crochet 1ครั้ง นะคะ เสร็จแล้วเราจะถักโซ่4ครั้งค่ะ 1 2 3 4 เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำ double crochet ลงในช่องนี้นะคะ double crochet 1ครั้ง โซ่1นะคะ double crochet 1แล้วก็โซ่1นะคะ โซ่1แล้วก็ double crochet ลงตรงหลักที่เราทำไว้ทั้งหมด8หลักอะค่ะ แต่เราจะคั่นด้วยโซ่1นะคะ ในแต่ละช่อง นี้แล้วเราก็ทำโซ่1แล้วเราก็ double crochet ลงตรงนี้นะคะ นี่นะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็ทำโซ่ไป 1 2 3 4 นี่นะคะ แล้วเราก็ทำ double Crochet ตรงนี้ นะคะ 1 2 3 4 ลายนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ยากเลย เป็นลายที่ง่ายมากแล้วก็สามารถถัก ใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่า ลายที่ใช้ก็มีแค่โซ่ กับ F แค่นั้นเอง หรือว่า ก็คือมีแค่ single crochet double crochet แล้วก็โซ่นะคะ เท่านั้นเอง เราทำแค่3ช่วงลายเนี่ย แต่ว่า เราได้ผ้าผืนกว้างมากเลยนะคะ ได้ผ้าพันคอที่มีขนาดที่กว้างมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ลักษณะที่ได้จะเป็นแบบนี้ เราขึ้นอีกแถวหนึ่ง 1 2 3นะคะ เสร็จแล้วเราจะถักโซ่2ค่ะ 1 2 นะคะ แล้วเราก็จะทำ double Crochet ตรงนี้ เท่ากับว่าเราจะทำ double Crochet นะคะ ตรงช่วงนี้ทั้งหมด 15 อันนะคะ 15 หลัก 1 ลงตรงนี้นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ทั้งหมดจะได้ 15 หลักนะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักโซ่2ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมทั้งแถวเลยนะ นะคะ นี่คือ 1 ช่วงลายนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 1 ช่วงลายก็จะมีแถวที่ 1 2 3 4 นะคะ มี 4 แถวค่ะสำหรับ 1 ช่วงลายนะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้น อีกนะคะ ขึ้นคือทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะทำแบบแถวนี้ค่ะ เราจะทำแบบแถวแรกอันนี้นะคะ เราก็จะขึ้นโซ่ 3 1 2 3 นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำ double crochet นะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่ 8 เหมือนอันนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 นะคะ แล้วเราก็จะนับไป 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ 7 เราก็ลงช่องที่ 7 ทำ double crochet 1 ครั้ง แล้วก็ถักโซ่ 5 1 2 3 4 5 แล้วเราก็ลงช่องถัดไปนะคะ แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งแถวค่ะ ก็คือเริ่มเหมือนแถวที่ 1 2 3 4 เราทำแบบนี้ค่ะ ทำวนซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความยาวตามที่ต้องการนะคะ นะคะ เห็นไหมได้เหมือนกันเลย นะคะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่3ถัก โซ่6แล้วก็ทำ double crochet 8ครั้ง ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลยเนาะ ง่ายมากๆเลยค่ะ รับรองได้ว่าถักเพลิน แป๊บเดียวได้ความยาวที่ต้องการและ ไหมก็ลื่นจัง 5 6 7 8 นะคะ 1 2 3 4 5 6นี่ค่ะ 2 ช่วงลายนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็สามารถที่จะถักยาวๆได้เลยค่ะ ยาวๆขึ้นไปได้เลยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ เราไปถักกันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะว่า พอเราได้ความยาวแล้วเนี่ย ลายจะออกมาสวยขนาดไหนนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ พอเราได้ความยาวนะคะ ลายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ไม่หนามากนะคะ กำลังสวยเลย แต่ขนาดที่ถักนี้นะคะ ยังไม่หมดไหมขนาดน้ำหนัก 100 กรัมนะคะ ถ้าได้ขนาดสัก 200 กรัมอะค่ะ น่าจะกำลังดีสำหรับความยาวนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปใหม่ๆให้ได้ทุกวันเลยค่ะ เพื่อนๆจะได้มีแบบหลายๆอย่าง ไว้ถัก Crochet เอาไว้ใช้กันนะคะ จะถักไว้ใช้ก็ได้หรือจะให้เป็นของขวัญก็ได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ